การทำไส้ gallete นะคะ จะมีกระเทียม หอมใหญ่ แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดใช้ได้ทุกอย่างที่เรามีนะคะ เห็ดฟาง เห็ดแชมปิญอง แต่อันนี้วันนี้เรามีพอตเตเบโรนะคะ เราก็จะใช้เห็ดนี้แทนค่ะ มาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ กระเทียมนะคะ ทุบแล้วก็สไลด์ แล้วก็สับนะคะ ซอยหอมใหญ่นะคะ ซอยบางๆนะคะ ไม่ต้องหนามาก ใช้แค่ครึ่งหัวพอนะคะ ใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ แล้วก็มาหั่นเห็ดกันนะคะ เห็ด ถ้าใช้เห็ดพอตเตเบโรเหมือนกันก็คือเอาตรงกลางออกก่อน แล้วก็ สไลด์ตรงกลาง เป็นชิ้นบางๆ อันนี้ก็ตัดครึ่งนะคะ ตัดสี่ส่วนนะคะ แล้วก็เอามาซอย ใครจะใช้แชมปิญองก็ได้ เห็ด ยานางิก็ได้ เห็ดออรินจิก็ได้ หรือจะเห็ดฟางบ้านเราก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลย ค่ะ เสร็จแล้วพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเรานำไปผัดกันค่ะ เอากระทะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันจ้า นิดหน่อยพอนะคะ ไม่ต้องเยอะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่หอมใหญ่ที่ซอยไว้ลงไปนะคะ ผัดให้หอมใหญ่หอมนะคะ แล้วก็นิ่มค่ะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมกับหอมสุกนะคะ ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะ ก็ใส่เห็ดลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ รอให้เห็ดสุก ใส่นมข้นจืดนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อย่าให้ไฟแรงนะคะ ใส่พริกไทยนะคะ ตามชอบนะคะ โรยเกลือเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ พอสุกก็ปิดไฟนะคะ ตักใส่ถ้วยพักไว้ให้เย็นค่ะ นี่นะ นี่นะคะ คือเห็ดที่เราผัดไว้ค่ะ สุกแล้วเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักใส่ถ้วยไว้ค่ะ แล้วก็เอาไปทำไส้ gallete กันค่ะ ค่ะ นำแป้ง gallete ที่เราทำไว้แล้วนะคะ มาเตรียมนวดให้เป็นแผ่นค่ะ ทีนี้เราจะใช้แผ่น นี่นะคะ กระดาษไขวางนะคะ แล้วก็ใช้อันนี้ค่ะ แป้งนวดลงไปในแผ่น นวดบนแผ่น กระดาษรองอบนะคะ นวดให้ได้ขนาดเดียวกับ แผ่น รองอบที่เราตัดไว้นะคะ อย่าให้หนามากแล้วก็อย่าบางเกินไปนะคะ นะคะ ค่อยๆคลึงไป ให้กลม นี่ค่ะ ค่อยๆคลึง นี่ค่ะ นี่นะคะ พอได้ขนาด ตามแผ่น ที่เรา ลองไว้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บริมให้เรียบร้อยก่อน นี่นะคะ เราจะได้ แผ่นแป้งแล้ว นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ก็นำชีสมาใส่ค่ะ นี่นะคะ เป็นชีสสไลด์ไว้นะคะ ที่เอาตามที่เราชอบ ชอบชีสแบบไหนใส่ได้เลยค่ะ โรยลงมานะคะ โรยด้วยพาร์เมซานชีสเพิ่มนะคะ จะได้อร่อย ก็ ใส่ เพิ่มรสชาติด้วยซาลามี่นะคะ หรือใครจะใช้เป็นแฮม ได้ตามชอบเลยนะคะ เป็นแฮม เป็นไส้กรอก เป็นปูอัดอะไรได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ นำเห็ดที่เราผัดไว้นะคะ ตักใส่ลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่ว นี่ค่ะ เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ใส่ในปริมาณที่พอดีนะคะ อย่าให้มันล้นออกมา นี่ค่ะ แล้วก็ พับขอบเข้าไปนะคะ พับขอบแป้ง นี่นะคะ ดึงตัวกระดาษที่เรารองไว้ขึ้นมา เนี่ยค่ะ ค่อยๆพับแป้งขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ พับจีบ ทับลงมา นะคะ พับ ทับลงมาบนตัว นี่ค่ะ ค่อยๆเลาะ พับขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ พับขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆทบแป้งขึ้นมา ห่อขึ้นมาให้เป็นทรงกระทงอะค่ะ นี่นะคะ พับขึ้นมา พับขึ้นมา นี่ค่ะ พับขึ้นมาเลย นี่นะคะ ให้ได้ตรงนี้ เก็บริม เก็บให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ยกทั้งแผ่นนี้เลย ใส่ถาดว่าถาดอบ นี่นะคะ ทำยกทั้งแผ่นเลย ใส่ลงในถาดอบค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเตรียม กาเลต พับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก่อนจะนำไปอบนะคะ ทาไข่แดงนะคะ ที่แป้งค่ะ นี่ค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ทาไข่ให้ทั่วเลย นี่นะคะ ทาไข่ให้ทั่วนะคะ แล้วก็นำไปอบนะคะ ที่ไฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะคะ เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ดูจากสีขนมว่ากรอบตามที่เราต้องการหรือยังค่ะ หลังจากที่เรานำกาเลตที่เราผสมเสร็จแล้วไปอบแล้วนะคะ ครบเวลานะคะ นำออกมานะคะ แหวกตรงช่องตรงกลางนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆเขี่ย เนี่ยนะคะ ส่วนด้านนี้ ให้ยัดเข้าไปด้านในหน่อยนะคะ แล้ว นี่นะคะ ไข่ ตอกไข่ไว้นะคะ ใส่ลงไปตรงกลางค่ะ ค่อยๆประคองกลัวมันปึ๊ดลงไปเลย นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวนำเข้าไปอบต่อนะคะ เป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ กาเลตของเรานะคะ อบมาใหม่ๆเลยค่ะ